ขออย่าได้รู้เลยนะ
แต่งงานได้ยังไงเนี่ย
อย่ารู้เลยอย่ารู้เลย
ลูกก็มีแล้วเมียก็มีแล้วจะเจ้าชู้อีก
ตายแน่ๆถ้าเกิดว่ามาเนี่ยฉันตายแน่ๆโอ้ยแล้วเมียไม่ใช่น้อยๆนะ
ที่เจอนะเห็นดีกันแน่ รู้นะว่ามาแต่ง
อ้าวอ้าวไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ รักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอเลยนะจ๊ะไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ รออยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวพี่มารับนะจ๊ะ
ผัวมาบอก
ผัวสิ
โอ้หนีสิ
มาแล้วยังไม่ทันขาดคำเลย มาแล้วหนึ่งเจ้า แล้วที่เหลือนะ จะรอดไหมเนี่ย
เห็นว่าเป็นม้าที่ไม่เจ้าชู้ สงสัยจะไม่เห็นดูสิ พี่เจอตัวเนี่ย ไม่จะล่อให้
อ้าวไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอเลยนะจ๊ะ
จริง
ไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ
กลับกับฉันแน่นะพี่คะ กล้า พี่คะ
เรื่องหน้าขอเป็นตัวศรรามได้ไหม เมียเยอะดิ ข้างหน้าร้อนสามคนมองเห็น
ฉันคนเดียวไม่พอหรือไงล่ะนะเฮ
ดูสิ
อยู่เฉยนะ
จะเป็นตัวแทนศรรามไม่ได้ดูหนังหน้า
เอาหัวเราะย่อเลยนะหนาเฮ ตบ
จะเห็นไหม
อ้าว ไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆเดี๋ยวพี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอเลยนะจ๊ะไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ
เห็นว่าก้มหน้าให้นะ รีบมานะ
รออยู่ตรงนี้นะจ้ะจ้ะ
จ้ะ
เดี๋ยวพี่มารับนะ
รอนะ
จ้ะ
อ้าวไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะรักเธอแน่แน่รักเธอแท้แท้รักเธอจริงๆแต่พี่แต่งงานเสร็จปุ๊บพี่กลับกับเธอปั๊บเลยจ้าไม่เอาไม่พูดนะจ๊ะ กูจำได้แล้ว
มีเสียงพูดใหญ่เลยนะ
อ่า มีสิ
ใครเนี่ย
ฮะ
เป็นใครเนี่ย
พี่เพียงใจ
แล้วมาเกี่ยวอะไร
ฉันเป็นเมียคนที่ห้า แต่ว่าฉันเป็นเมียเมียหนึ่งเมียเดียว
ตอนไหนอ่ะ ของ
ของพ่อมา ฉันไม่ได้ตอนที่เป็นมนุษย์หรอกฉันได้กับเธอตอนเป็นมา
มีชีวิตอยู่ได้ไงเนี่ย
โอ้มันต้องรักนานเลยขนาดนั้น
อะไรของมึง
ตับ ตับไตไส้พุงไม่เหลือแล้วมั้งมึงอะ
อยู่นี่ออกมากองข้างนอก
ทำไมออกไปนานแล้วหนาแฮ
อ๋อ
รู้เวลาบ้างหรือเปล่าเนี่ยฮะ
ก็แขกเข้ามากันเยอะเลยกิ่งขจร
โอ้ยจริงๆเลยเชียวไม่ได้การแล้วได้เลิกงามยามดีแล้ว
ดูสิ นี่และหน้าก็ลายขนาดนี้แล้ว
อ่า
อ๋อ
ไอ้นั่นจะลายขนาดไหน
ฮะ
ว้าย อะไรลาย
ก็หน้าเนี่ย
อ๋อแล้วอะไร
หลังก็อ๋อไม่มีไม่
แต่ตรงนั้นไม่ลายนะ
เอออะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
ก็ หน้าข้างหลังอ่ะไม่ลาย
อย่าให้ช็อตมากเสียงไม่ค่อยมี
แห้งเลย
แม่นางสนมได้เวลาแล้วไปนำหอยมาเดี๋ยวนี้หนาแฮ หอยอะไรอะหนาแฮหอยแกละมั้ง หอยอะหอยสังอะ ก็ไม่บอกให้หมด นี่เร็วๆสิฉันรออยู่นะแฮ
ใช้กูอยู่คนเดียวเหนื่อยเนี่ย
เร็วๆพ่อหนาแฮ
องค์หญิงไม่ใช้พวกผู้ชายมั่งเหรอ
โอ้หัวแทบฟาด
ตายทั้งลูกดื้อทั้งมึงอะ
เอาเอาไป
อย่าไปใช้ทหารนี่เลย
โอ้ ทำไมอ่ะ
พระองค์
เขาเหนื่อยหนดเลย
ไม่ข้าหนาแฮ ค่ะคุณพี่
จ้า
เสด็จพ่อ
จ้า
อวยพรให้พี่หนาแฮ
ขอให้ลูกเขยพ่อมีความสุขนะนาย
เหงาไหม
เหงาดิออกด้วยจะเลิกแล้ว
ขอให้ลูกสาวพ่อมีความสุขมากๆนะนาย
ไม่น่าเชื่อเลยมาเมืองนี้เจอพ่อแก่อีกองค์
พอเหลือสี่
แต่งหน้าลายหรือหน้าเขาเป็นโรคก็ไม่รู้
แม่ทำเป็นเมิน
แม่ขอให้ลูกทั้งสองอยู่กันยืนยาวเลยนะหนาแฮ
ขอบคุณค่ะหนา
มีหลานให้แม่ไวๆนะหนาแฮ
ทุกคนอยู่ในความสงบย่าจะกลับแล้ว
เฮ้ย มันต้องอย่างนี้แล้วเว้ยตื่นมาก็ต้องไปเข้าห้องน้ำ
ช้าจริงๆเลย
แซวย่าเขาสิ
จ้าหนาแฮยิ้มหน่อยสิ
ไม่สวย แหม
เสด็จพ่อเสด็จแม่
จ๋าลูก
ทรงไปพักได้นะเพคะ
อ้วน
อ๋อ
หาแฮ
แหม มันไส้
งั้นอยู่ทางนี้ พ่อขอฝากพวกเจ้าด้วยนะนายเฮ้มีความสุขมากนะลูกนะ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรเดี๋ยวลูกจะเรียกมานะหนาแฮ
ได้จ้ะ
ไปเถอะเจ้าพี่
โชคดีนะนาฮี
เฮ้ย โอเค
แหม
อ้าวไปไหนเนี่ย
ถ้าสูงนี่แอคตายเลย ขอให้ผัวเป็นน้ำมันเมียเป็นไฟเจอทีไรก็ให้ลุกพึบลุกพึบ
อวยพรอะไร อุ้ย ใครเนี่ย
ใจเย็นสิไม่ใช่ละ
โธ่ อวยพรอะไรเนี่ย
ใจร้อนกันอีกแล้วเนี่ย
ขอบคุณแม่ละกิโล
แหมใครพูดไม่ดีเลย
แม่พุงป่อง
อย่ามายุ่งกับแผนกกุมารเวทนะ
เออ
อายิ้มหน่อยสิ
โอ้โห นี่เมียเหรอเนี่ย อ้าวนี่หน้าอะไรไก่เคีย อ๋อเดี๋ยวนี้ทำไมเดี๋ยวนี้ชอบแบบสูงแบบเสาไฟฟ้า
อย่างเงี้ยเหรอ เอาดีอะนะ หอยบา นี่
อุ้ย
สอนราม ฟังเอาไว้ให้ดีเลยนะ เข้าดะเขาดาวอะ
ฟังนะจ๊ะไม่มีใครแย่งพูด
เขาดาวอะข้ามปีแต่ถ้าเลือกแล้วเราคนนี้อะจะไม่มีเปลี่ยนใจนะ
อย่าไปยอมน้องเพียงนึกแคปชั่นไว้ลูก
มันเสียวอะไรตรงนี้
อย่าไปยอม
สองคนแล้ว
ลองหยิบได้เปล่า เดือดร้อนหลวงตาหลวงตา
หยิบสิ
เฮียไม่น่าออกมาให้มันใช้ เครื่องอะไรกูเนี่ย และแล้วเขาก็ไปตักโอ่งของยาย
เออ ได้ เฮ้ย เฮ้ย อีตัว
กูว่าข้างในนะหัวสั่นนั่นน่ะ
ที่ข้างในมันค้อนเอง
เออ
กูพวกเดียวกับมึง
เออลืม
แต่ค้อนค้อนหลวงตา
เอาขึ้น
ขึ้นได้ไหมเนี่ยอ่ะหลวงหลวงตาไปชุดขึ้นที่ล่ะ
ไป
พาขึ้นหน่อย
เอาไป ค่อยๆเดิน ใครมันเลี้ยงลูกไงก็ไม่รู้
หมันไส้ แหม หน้าก็ลายอยากจะมีผัว แหมนี่ก็เหมือนกันแหมพอปีนี้โอ้โห สอนพระรามดังเข้าหน่อยโหเป็นหนุ่มเข้าหน่อยหนุ่มใหญ่เข้าหน่อยเมียเยอะใช่ไหม
ทำไงได้เรา กระดวงมันพุ่ง
หมันไส้ ขอให้ถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรขอให้ไม้เท้ากระบองตีกันชกเชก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  นี่อวยพรเลยนะ บ้าบอที่สุดเลยเฮ้ย